ใครจุดจุดจุดที่สุดในแก๊ง ใครดุที่สุดในแก๊ง
Walking like pissed off. What the fuck is you doing? She
ใครแปลกที่สุดในแก๊ง
เก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช่
ใครขี้ดองที่สุดในแก๊ง ใครหัวร้อนง่ายที่สุดในแก๊ง
อยากใส่เข้าหัวไปเตะหน้ามึงสิบสองตีหัวเก่งตา
ใครเปย์เก่งที่สุดในแก๊ง
ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะ
ใครแพรวพราวที่สุดในแก๊ง
อย่าบอกใครนะอย่าบอกใครนะ
ใครฮอตที่สุดในแก๊ง
Poker face real bad bitch playboy
ใครดื้อที่สุดในแก๊ง ใครขี้เหงาที่สุดในแก๊ง
นี่คือเงา นี่แหละเงา
ใครลอกเก่งที่สุดในแก๊ง
ฉันก็แค่กลัวว่าจะมองไม่ชัด
ใครอกหักบ่อยที่สุดในแก๊ง
เพราะเมื่อใดเธอมีความรัก
ใครแม่พระที่สุด
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่
ใครนอนดึกที่สุด
เวลากลางคืนไม่ค่อยอยากนอนตื่นเช้าฟ้าสว่าง
ใครโรคจิตที่สุด
จับขอบคุณครับ ขอบคุณตับพี่สักพัก
ใครฉลาดที่สุด
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่ทุกอย่างด้วยกัน
ใครกวนตีนที่สุด
วางอาวุธแล้วก็ยกมือ
ยืนขึ้นเต้นในกับ
เสียงเพลงดัง
ใครสวยที่สุดในกลุ่ม
แม่คุณคนสวยทำบุญด้วยอะไร